ได้รับสายไป
อืมดีเลยครับไปเลย อ๋อ ยกบูธนี้ไปเลย สำหรับเลยอ๋อ เยี่ยมเลยฮะนี่ นะครับ ทำเอง ได้นะฮะ ไม่ใจเลย อะไรเนี่ย เพราะว่าผมกินที่บ้านไงผมเอาไปต้ม
อ่ะกลับมาอีกครั้งครับผมกับ
แล้วมัน
งาน
ต้มนานไปมันอืด อ๋อ เอาต้มเลย
2024 K-POP Cover Dance Festival in Thailand นะครับ
โอเค
ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 14 แล้วนะ
ต้องลองชิมด้วยต้องลองชิมด้วยโอ้โห
ของไทยเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบูธ
มีชิมหลายบูธเลยครับตรงนู้นก็มี
เนี่ย วาง
ระหว่างนี้ชิมได้หมดนะครับทุกบูธมีอะไรไปชิมไปพูดคุยนะฮะกันได้นะฮะ
นี่
อันนี้ก็ชิม
งานจัดบริเวณสามย่านมิตรทาวน์ชั้น G นะครับ อันนี้ถ้าใครเห็นแล้วก็
ชิมได้ครับชิมได้
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เช็คเสียงเช็ค
นี่ครับ
ภาพให้หน่อยนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนะครับ
นี่คุณแม่คุณพ่อสายครับชิมได้นะครับ
นะ ตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศ
บางคนอาจจะเขินไงไม่กล้าเข้ามาหรือว่าเพิ่งมานะครับ
งานเปิด
ชิมได้ครับคุณแม่ครับ ชิมได้เลยครับอันนี้เป็นเครื่องทำ
เวทีนะครับซึ่ง
อัตโนมัตินะฮะเครื่องทำรามยอนอัตโนมัติ
บนเวทีจะเริ่มกิจกรรมตอนบ่าย 2นะครับ ใครที่เห็น Live นี้แล้วอยู่บริเวณสามย่านมิตรทาวน์หรือ ปริมณฑลยังพอมีเวลานะครับ ยังสามารถมาร่วมงานกันได้นะ ใครชื่นชอบ การประกวด Cover Dance นะครับ รวมถึง มุมด้านซ้ายจะเห็นเป็น K Street Food Fair นะครับ มี อาหารเกาหลีให้ได้ชิมกันด้วยจากเชฟคนเกาหลีเลย นะครับ
มาถึงแล้วผมก็ต้องชิมนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครคอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆถูกหวยกันทุกงวดเลย ระหว่างนี้ใครที่ สนใจที่จะมาที่นี่นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานกันได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงบูธดำๆที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นบูธลงทะเบียนนะครับ สามารถมาลงทะเบียนร่วมงานกันได้นะครับ ก็คือมากดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับ โพสต์กิจกรรมนะครับ แล้วก็
เอ๊ะผมว่า
จะได้เป็นแบบนี้
เนี่ยมันเหนียวนุ่ม
เป็นพาสปอร์ตแบบนี้นะครับซึ่งพาสปอร์ตแบบนี้ก็จะเอาไปร่วมกิจกรรมของทาง
เพราะว่าผมต้มที่บ้านเนี่ย มันเละ
บูธต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ซื้อไปต้มเองที่บ้านเพราะว่า
กิจกรรมงานที่เป็น
มันจะแบบมาใส่น้ำ
โซน
เดือด 3 นาทีไม่ได้
K Street Food Fair นะครับ จะมีในโซนจินโลด้วยนะ แล้วก็มี LG นะครับ
อืด
มี Happy Korea นะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อป
ที่นี่เหนียว
ด้วยนะถ้าเราสามารถที่จะ
มันเหนียวนุ่ม
ร่วมกิจกรรมได้ครบทั้ง 6 บูธตามนี้นะครับ ก็
คือลำยองมันต้องแบบว่า
จะได้สแตมป์แล้วก็เอาไปใส่กล่องที่อยู่ด้านหน้าโน้นนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัล
เหนียวหนึบเพราะอะไรเพราะผมว่ามันเละ
ใหญ่ กันไปเลยในช่วงของเย็นวันนี้นะครับ ก็นี่นะ นี่คือพาสปอร์ตนะครับ
ไม่มันเหนียวต้อง
ใครว่างๆมีเวลาในช่วง วันนี้ทั้งวันนะ ก็
ไม่เหรอ
มาร่วม สนุกกันได้นะครับ
ผิดตลอดเลย
ที่บูธของ
ที่บ้านต้อง
K Street Food Fair รวมไปถึงการประกวด Cover Dance นะครับ
เละเหมือนเดิม อ๋อ ผมจะมาลองแน่ อุ้ย เฮ้ยผมรู้แล้วว่าเครื่องเนี่ยมัน
เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
คำนวณทั้งหมดเลยคำนวณ อ๋อ
อันนี้จะเป็นบูธแรกคือจินโลนะครับ
เครื่องมันจะคำนวณได้เลย
จินโล
แบบน้ำใช้กี่นาทีแบบแห้งใช้กี่นาทีแล้วมันเหนียวหนึบมันไม่เละ
ก็จะมีให้ร่วมกิจกรรมกัน นะครับ
ไม่เละเหมือนต้มเองที่บ้านนะขอบอกเลย นะ มาลองเลยผมมาลองเลยผมมี3บูธ นะ
เดี๋ยวยก
โอเคผมไปก่อนนะ ได้เดี๋ยวผมมา
หมุนให้พี่หน่อย
กลับมาแบบแห้ง
ยกได้เลยครับอีกรอบหนึ่งได้
สวัสดีครับ ชื่อคุณเลยครับ
แก้ว
เป็นคนไทยใช่ไหม
เลือกได้เลยครับ
เป็นคนไทยแต่วันนี้มาเป็นอาหารเกาหลี present เลยครับของเราบูธชื่อว่า ไม่ไม่แบบ ไม่คน อาจุมมา
พวกกุญแจครับผมสีไหนก็ได้เลือกได้เลย
กินบับ
ครับผม
อันนี้ทำยังไงบ้างครับ
ฮะ17 ไส้เหรอ
อ๋อ อันนี้เพิ่งเล่นรอบแรกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็
นี่ก็
ขออนุญาตแบบว่า ถ่ายรูปคู่ร่วมกับบูธแล้วก็โพสต์ลง
แต่เป็นไส้ยอดนิยม
Facebook หรือ Instagram ก็ได้ครับผมติด #จิโร่ไทยแลนด์อย่างเงี้ยครับ
จินโลไทย
นะผม
แล้ว
แลนด์
ลองอ่านดูนะไล่ไปนะ
ก็ได้รับของรางวัลไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
เจ็ดครับข้าวกิมจิ
ได้ได้
เอาหมุนเลยเดี๋ยวยกได้เลยนะครับ
อ๋อถ้าเป็นไส้กิมจิขายสุดต่อไปไก่ทอดเกาหลี
ยกได้เลยอ๋อโอเค โอเค
ถุงผ้า
คิดปากข้าว
โอ
หมูผัดกิม้จิ
ขออนุญาตถ่ายรูป
อะไรครับเนี่ย หมูบูโกกิ
มี Facebook
ได้ ได้
นะคะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ๋อโทรศัพท์ใช้นี่อยู่
ใช้อยู่ใช่ๆเดี๋ยวนี่ครับขอบคุณครับ อ๋อนี่อันนี้ของบูธของจินโรนะครับ ได้ถุงผ้าแต่ได้แก้ว
ไส้แน่นมาก นะห่อแน่น ห่อแน่นแล้วก็แบบพวก หมูกับซอส เผ็ด ออกเผ็ดหน่อย แล้วหมูกับซอสนี่คือแบบว่ามันจะแบบเคลือบหมูแล้วมันแบบ โอ้ย มันกัดเข้าไปมันรสชาติ เพราะว่ามันแบบว่าสร้างด้วย ก็คือชอบได้สั่งทานได้หมดเลย
อันนี้จะมีเป็น บูธของอาหารเกาหลีอีกมากมายเลยนะ
กิมจิจาก
อะไรนันดาเกรดคอนฟู้ด อาทูมาแล้วก็ บ็อกเกิล
แล้วก็สินค้าอยู่ที่ไหนครับ
ก็มีกิมบับไส้ทะลักด้วย ถ้าเราร่วมเล่นกิจกรรมเราก็จะสแตมป์แบบนี้นะเมื่อกี้ไปถามของจินโลมานะครับก็ไปหมุนไข่ ได้ถุงผ้า ก็สะสมให้ครบทั้ง6สแตมป์เนาะแล้วก็ จะได้ลุ้นรางวัลใหญ่กันตอนเย็นวันนี้นะครับ นะ ใครเห็นไลฟ์บ้างดูเหมือนจะเงียบมากๆ ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับ
ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์นะฮะ
เดี๋ยว พอในช่วงพิธีเปิด
ไม่มีตู้แต่ว่ามี
Cover Dance เดี๋ยวเราจะ Live อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะช่ว
เพราะชื่อเขาก็บอกอาจูมา
งเวลานี้นะครับบ่าย
specialty
ประมาณจะบ่ายโมงนะยังมีเวลานะครับสามารถที่จะ
เนี่ยคิด ก็เป็นอาหารที่
มาร่วมกันได้นะครับ
ทานง่าย นะครับทานง่ายก็คือ
นะ
การ หรือว่าใครชอบกินแบบม้วนโรตีก็ได้เลย ลงแบบจัดเต็มคำ มันสะใจไง มันสะใจกว่ามันม้วนๆไม่ได้เต็ม เหมือนกินเคบับ กัดเต็มคำเลย ได้รสชาติเพราะนี่อาจจะแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆทานง่าย นะครับ
ข้างหน้าคนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราเดิน หลบๆหน่อย
แต่วันนี้มีโปรโมชั่นนะ โอเค
มีอัลบั้มขายด้วยนะ ถ้า ใครแบบเป็นแฟน K-pop นะครับ
ก็คือ ปกติจะขายแค่แบบว่าต่างไป
แล้วก็มีซองมีอะไรมา
อย่างบางอันก็จะเป็น100 130แต่วันนี้ทุกไส้100 บาท โอ้โอเคนะครับโอเคอันนี้เรื่อง เราก็จะขอบคุณมากครับเดี๋ยวมานะ นี่ครับสวัสดีครับ
มีแท่งไฟนะครับ
ผมมันมีปุ๊บอ๋อ ขวานอ่านว่า
แท่งไฟเข้ามาได้
ควาน ควานฟู้ด ควานฟู้ด ควานฟู้ดมีอะไรบ้าง
photocard ด้วยนะครับ
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้ผมดูคร่าวๆใครที่แบบชอบทำอาหารเกาหลีเครื่องปรุงเกาหลี
photocard ด้วย
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบเกาหลี
ค่ะ
นี่เลย
นี่เลยค่ะ
เริ่มจากอะไรดีครับ
จะเป็นเส้นหมี่ขาวนะคะ
แล้วก็ด้านในนี้สามารถมาจับจองที่นั่งได้นะ
มีอะไรฮะ
เป็นเส้นหมี่โซบะแบบแห้ง
ครับ จับจองที่นั่งกันได้เนาะ
ก็จะมีตัว แบบแห้งก็คือจะเป็นซองเขียวเป็นสำหรับพร้อมซอสเลยเส้นเหนียวนุ่ม
อ๋อคือหมายความว่ากึ่งสำเร็จรูป มีเส้นแล้วก็ซอส
อันนี้เป็นบูธของ LG นะครับ บูธ LG เนาะ
อ๋อ คือ ต้มปุ๊บ
ต้มเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ซอสลงไป
กินเลย
แล้วก็ด้านข้างนี่จะมี
ได้เลยทานได้เลย
จะใส่เครื่องเคียงใส่ผักเนื้อสัตว์แล้วแต่
S นะครับ มี S
ตามใจชอบลูกค้าได้
ซึ่ง
อ๋อครับผมอันนี้คือเหมือน
เลย
แจกฟรีเนาะ
กันเหรอครับ
ค่ะแล้วก็จะมีรสสาหร่ายตัวนี้จะเป็นแบบน้ำค่ะอันนี้คือปรุงสำเร็จมาแล้ว
S แล้วก็ด้านหน้าจะมี K Food นะครับ K Street Food Fair ที่บอก
แค่ฉีกซองแล้วก็พอต้มไปประมาณ7
นะครับ
นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะเส้นเหนียวนุ่มเหมือนกันค่ะ
หอยลายแล้วนี่ครับ
อันนี้จะเป็นรส spicy ค่ะแบบแห้งก็ได้แต่ถ้าชอบทานรสชาติแบบจัดจ้านค่ะ
안녕하세 요 네
คือเอาง่ายๆดูจากหน้าซองเลย
ค่ะได้เลยจะมี
อย่างนี้เลย อันนี้แบบ
อันนั้นจะเป็นแบบตัวสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นปลาแอนโชวีค่ะ เป็นแบบใช่
좋아요? 예.
แล้วต่อไปฮะ
ต่อไปก็จะเป็นตัวสีออกครีมครีมค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลากัน
아,
แห้งแบบน้ำค่ะตามรูปเลย
아,네.
ค่ะ เส้นของเราเหนียวนุ่มนะคะ
아,
แล้วก็ซุปเข้มข้นมากเลย
อันนี้เน้นที่เส้นก่อนเลยนะ
ค่ะ
ต่อไปข้างบนเห็นเป็นซอสใช่ไหมครับ
감사합니다.
ก็จังแบบเผ็ด สำหรับทำได้หลากหลายเมนู
오연.
ครับผม
아, 네,네, 네.
ไปต่อไป
어, 친구
อันนี้ก็
친, 친구 เพื่อนตั้งให้
จามจาจาม
มันจะมีรส spicy
ใช่ใช่ใช่
มันคล้ายๆอูด้ง
ครับ
อ่าฮะ
อย่างนี้เลย
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็น
아, 네. 감사합니다. 감사합니다.
ที่
아, 네. 감사합니다.
ดูมันคล้ายๆสปาเกตตี้ดีป่ะ เอา ได้ แต่ว่ากินทีก็คือ
จะเป็นเส้นชาเขียว
เป็นชาเขียวใช่ไหม
เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นที่เราสามารถ
วีแกนครับ อ๋อไม่มีไข่ไม่มีไข่ ครับผมแล้วก็พวกซอสปรุงรสต่างๆ
ถั่วเหลืองค่ะ
อืม อันนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อจากที่นี่ตอนนี้ มันถูกกว่าตามซุปเปอร์ครับ ที่นี่ถูกกว่าซุปเปอร์นะคือแล้วชอบทำอาหารเกาหลีอยู่แล้วพวกเครื่องปรุงต่างๆแล้วว่าวัตถุดิบพวกเส้นแป้งน้ำซอสเนี่ย มาช็อปที่เนี่ยถูกกว่า นะครับ เพราะว่ามาจากบริษัทเลย นะครับมาจากบริษัทเลยนะคุณก็สามารถมาซื้อได้เลย อีกอย่างบางทีไปซุปเปอร์เนี่ยมันหายาก ไม่รู้ว่าซุปเปอร์ไหนมีขายบ้าง นำเข้ามา ใช่เพราะว่าต้องไปซุปเปอร์ที่แบบอาจจะเป็นซุปเปอร์ในเมือง ที่มีโซนเกาหลี ใช่ไหมครับ shelf ต่างๆตามมุมต่างๆแบบหายากแต่ตรงเนี้ยเรามาเองจากบริษัทเลย นะครับอ๋อก็ได้แบบสินค้าราคาถูกแล้วก็ครบด้วยแล้วก็วันนี้ ซื้อแล้วมีให้ชิม มีให้ชิมด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่รู้ว่าชอบเส้นแบบไหน รสชาติแบบไหนมาชิมกันก่อนได้ คุณก็ได้ อยาก ไปเยอะๆเป็นตัวแทนจำหน่าย
ขออนุญาตนั่งแป๊บ
ก็คือได้ ตัว นอกจากที่มาอยู่ มีเยอะ อ๋อคุณสามารถเปิดครัว เกาหลีเลย อ๋อ ใช่ไหม ร้านอาหารเกาหลีครับ เกาหลีนี่คือ ไม่ได้ของแท้ คุณนะ น้ำซุปไข่ปูแล้ว คุณครับแล้วก็ดูว่าในประเทศไทยครับ เยี่ยม นะครับครับผมไปต้องเนาะครับที่สนใจขอบคุณนะครับเรียนเชิญนะครับ มาที่บูธสุดท้าย สวัสดีครับ อันนี้เป็น มอบขนม เกาหลี นะฮะหรือว่าของกินเกาหลีที่แบบว่ากึ่งสำเร็จรูป นะครับนี่เลยมีทั้งชาต่างๆนะครับ นี่เลยครับกินง่ายๆของเล่นซื้อไปฝากแจกเด็ก
ชิมแล้วชิมแล้วครับอร่อยมาก
แจกลูกหลานหรือว่าซื้อไปเป็นของฝากแบบว่าวันนี้ฉันไปเที่ยวมา ฉันไปเที่ยวเกาหลีมาเนี่ย แจกเลย คุณชื่อคุณนะ
ผู้หญิงครับผม
เป็นคนไทย
ใช่ครับ
คนไทยนะขายขนมจีบมีอะไรบ้างครับมีอะไรที่แบบว่าพิเศษบ้างวันนี้
ก็มีโปรโมชั่นนะครับอย่างตัวเยลลี่อันนี้ก็ค่อนข้างฮิตมากในเกาหลีตอนนี้ก็อยู่ที่5ชิ้น100 บาท
ฮิตมากในเกาหลี
ใช่
นะ
ในไทยก็มีโลโก้
ไม่มีนะ
ไม่มีแต่ว่านี่
ก็ต้องแรเทพหายาก มางานนี้ต้องมาซื้อต้องมากิน
โปรโมชั่นพิเศษมางาน
มางานนะครับเยลลี่เกาหลี เป็นยังไงคุณต้องลองมาเยลลี่เกาหลีใช่ไหม วัยรุ่นชอบมาก
ต่อ
คือ ถ้าเป็นแบบว่าเยลลี่บ้านเราแบบซองใหญ่เนี่ย แกะกินปุ๊บกินไม่หมด
ใช่
มัดหนังยางวางไว้เดี๋ยวละลายแล้วเหนียวหมดคือเลยอันนี้ แกะกินง่าย
ใช่
ซองเดียว
มีให้ฉีกได้เลย
อ๋อ แพ็กเกจ
ข้างในก็จะมีเป็นน้ำผลไม้ด้วย
สะดวก เป็นเยลลี่น้ำผลไม้ด้วย
ใช่เป็นเจลลี่ผลไม้น้ำผลไม้ก็ตามรสนั้นเลยครับ
ครับต่อไปไล่เลยครับไล่เลยครับพี่กิต
แล้วก็จะมีเป็นตัวสาหร่าย ปรุงรสนะครับอันนี้จะเป็นสาหร่ายข้าวแต่อันเนี้ยทานเล่นก็ได้ครับลองดูชอบ ใช่เป็นสาหร่ายแผ่นแข็งแข็งทานเอง
อ๋อเพราะเราจะคุ้นเคยกับบ้านเราก็เป็นแผ่นหนาๆ
ใช่
อันนี้เหมือนกับว่าเป็น snack กินเล่นๆแบบเบาๆกินประมาณนึงใครกลัวโซเดียมเยอะก็กินปุ๊บ
ได้ครับผม
มีถุงซิปรูดปุ๊บเก็บไว้ก่อน
ได้
อ๋อ
ได้
อันนี้เริ่มหนักขึ้นแล้วเริ่มหนักขึ้นแล้ว
ใช่อันนี้ในส่วนของต๊อกอีกครับ
จะบอกว่าซองมันใหญ่มากเลย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสองท่านครับผมแต่ว่าจะแบ่งได้
ถ้าผมเจอ เดี๋ยวนะเห็นป้ายนะอันละร้อยเหรอ
อันนี้ซองละ200
เฉลี่ยอันละร้อย
ร้อยอย่างละร้อย
เฮ้ยจะบอกว่าผมไปเจอโหอันละเกือบร้อยนะมันนิดเดียวเอง มันนิดเดียวเองนะ คือแบบกินสามถ้วยก็ไม่อิ่มอ่ะ
อันนี้อิ่มแน่นอน
อันนี้แบบซองใหญ่มาก เห็นแล้วเหมือนหมอนเลย มันใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่มาก
คือใครอยากกินต๊อกบกกีแบบซองเดียวอิ่ม นี่เลยนะ
น่าถูกใจ ต๊อก รามอี
ต๊อกกับราม
อี ใช่รามจระเข้
เดี๋ยวนะคือเหมือนกับว่าข้างในจะมีต๊อกด้วย
มีต๊อกด้วยมีเส้นด้วย
มีเส้นด้วย อ๋อ ผมจะว่าบางคนอ่ะ อยากกินสองอย่างเฮ้ยถ้ากินสองอย่างสองซองมันเยอะไป
ใช่
แล้วก็กินเป็นซองเดียวแต่มันได้สองอันเลย
ได้สองอย่างเลย
แต่ลวกพร้อมกัน
ใช่
อ๋อแล้วนี้อันนี้ก็ มีหลายแบบเนี่ย
ใช่ถ้าตัวต๊อกจะมีเป็น
นะครับ มันมีต๊อกล้วนๆเลยหนึ่งอัน
ใช่ต๊อกล้วนหนึ่งอันแล้วก็เป็นรามกีจะมีสองรสก็คือเป็นรสชาตามกับรสซอสใส่
อ๋ออันนี้เราจะแบบหวานๆหน่อย
พริก
แต่ผมเห็นเคยเห็นนะที่เขาเอามาผสมกัน ผสมเครื่องปรุงเนี่ย มันก็จะนัวๆเนาะ อันนี้ก็มีเอาสองเส้น อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นโรเซ่ครับผมเป็นโรเซ่ก็เป็นแนวครีมครีมครับผม
แต่ว่าเป็นแป้งต๊อกโบกิ
อันนี้เป็นเป็น เฉยๆเป็นครับ
เป็นแป้งเฉยๆแต่ว่าครีมของมันจะเป็นแบบ
ใช่ เป็น ชีส
ชีสอ๋อก็จะมีเหนียวนุ่มๆเผ็ด
แบบ creamy อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เลย ชีสล้วนๆเลย
ใช่
เนื้อเนื้อเนื้อ
แล้วแบบ
ครับผม
เรา
อ๋อ แล้วเหมือน รสชาติเหมือนกันไหมครับ
รสชาติ แล้วก็จะมีถ้าแบบก็จะมีสามรสชาติก็คือจะมี spicy and sweet ก็คือเผ็ดก็แบบ
อา
เผ็ดแบบรส กัน
ตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีคนนะครับก็อย่างที่บอกไปนะ
อันนี้คือ อันนี้สะดวก
อันนี้สะดวกอันนี้ก็คือ
วันนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ
ร้อนๆจบ
เข้าไมโครเวฟเอาหมด
ถึง
อ๋อเหรอไม่ต้องเหรอ
จริงๆอะ
ใช่
งานมันจะมียาวยัน2 ทุ่มเลยนะแต่ว่า
เพราะว่าไมโครเวฟถ้า
ในส่วนของ stage เนี่ยจะเริ่มบ่าย 2แล้วก็จะ
บางบ้านเรามันเป็นฟลอยด์มันก็จะได้เนอะ ไม่ได้มันคือ
รู้ผลกันประมาณ5 โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใคร
อันนี้เน้นสะดวกอยู่คอนโด อยู่ห้องอยู่หอ
ไม่อยากพลาดการประกวด
ได้เลย
นักศึกษาซื้อ ทาน
Cover Dance รอบชิงชนะเลิศนะต้องบอกว่า
แล้วมีขนมอะไรอีกไหม
มีขนม
เป็น รอบชิงที่
อันนี้ก็จะเป็นขนมข้าวสไตล์เกาหลีครับผมเป็นขนมข้าวกรอบ
เค้นเอา 15 ทีมที่ดีที่สุด
ก็จะเป็น
ขอใช่ไหม
มาจากทั่วประเทศมาแข่งขันในรอบชิงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละทีมต้องบอกว่า
ข้าวอบกรอบข้าวอบกรอบ
สุดๆแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นตอนที่ซ้อมกันแต่ละทีมก็คือไม่ยอมกันจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว
ข้าวอบกรอบรวมผงถั่ว ก็เป็น snack เป็น
ห้ามพลาดนะใครที่เป็นแฟน cover dance นะครับ
ครับผม
ขอแนะนำเลยนะว่า
มีให้ชิมด้วยนะอันนี้คือชิม
ถ้ามีโอกาสมาได้ให้มานะครับสามย่านมิตรทาวน์นะชั้น
ได้ครับเดี๋ยวผมวางไม้ผมก่อน
G นะครับ มาได้เลยนะครับ
ดื่มนะดื่ม
มีชา black tea ครับผมเป็นชาดำ ที่เกาหลีฮิตมาก
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอลง Live ก่อนแล้วก็เดี๋ยวประมาณ
ที่เกาหลีผมก็กินกันเยอะ
อ๋อบอกว่าเขาชอบรสพีชใช่ไหม
บ่าย 2 เดี๋ยวจะมา Live พิธีเปิดให้ได้ดูกันนะครับว่า
อันนี้ก็จะมีเลมอนอันนี้ก็จะใส่
อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
น่าสนใจยังไงเนาะเดี๋ยวเจอกัน
ขวดละ 65 บาทแต่ว่าวันนี้1แถม1โปร
ที่ บ่าย 2 นะครับใครเห็น
ก็เฉลี่ย 30
ไลฟ์นี้
บาทนี้
อยากมาให้มาเลยนะสามย่านมิตรทาวน์นะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุน
ราคา 30 ก็ว่าเอาเลย
ใช่
ค่าต๊อกบกกีคิมบับบิบิมบับ
นะขวดใหญ่ด้วย
ใหญ่
จาจังยอนก็
ใหญ่อันนี้ 17.0 แคลนะครับ
ทำได้นะ
ถ้าสมมุติว่า เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นตามซุปเปอร์ทั่วไปอย่างเงี้ย
บ๊ายบายครับ
เราวางขายที่ไหน